ค่อนข้างเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับสำหรับข่าวใหม่ที่ออกมาว่าทางบริษัทอย่าง Apple เองเนี่ยพร้อมที่จะขยายโฆษณาไปยังพื้นที่ใหม่ๆบน iPhone หรือว่า iPad ของลูกค้านะครับเพื่อสร้างโมเดลธุรกิจใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะว่าอย่างที่เราได้รับรู้กันว่าในตอนนี้เนี่ยยอดขายพวกอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะนิ่งแล้วนะครับซึ่งอาจจะทำให้ Apple เนี่ยไม่สามารถที่จะเติบโตต่อไปได้ พวกเขาก็โฟกัสไปที่ธุรกิจอย่างธุรกิจบริการหรือว่าอย่างที่ข่าวออกนะครับธุรกิจการโฆษณาแล้วธุรกิจนี้เนี่ยมีความน่าสนใจอย่างไรนะครับไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Daily. Explore the world beyond tomorrow.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดดลบล็อกนะครับและนี่คือรายการ Geek Daily นะครับรายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจนะครับวันนี้มาพูดถึงประเด็นหนึ่งที่เพิ่งเป็นข่าวออกมานะครับที่ Apple เนี่ยพร้อมที่จะขยายบริการโฆษณาไปยังพื้นที่ต่างๆใน Ecosystem ของพวกเขานะครับไม่ว่าจะเป็นใน iPhone หรือ iPad นะครับมันเป็นตัวขับเคลื่อนการสร้างรายได้มหาศาลรูปแบบใหม่แต่มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทาง Apple เองเนี่ยเน้นในเรื่องความเป็นส่วนตัวของข้อมูลลูกค้านะครับพวกเขาค่อนข้างที่จะหวงแหนเรื่องของข้อมูลส่วนตัวนะครับแล้วก็แทบจะทำลายล้างวงการโฆษณาของ Third Party App บนแพลตฟอร์มของตนเองนะครับตัวอย่างที่เห็นกับ Facebook นะครับรายได้พวกเขาเนี่ยก็ลดลงไปแล้วก็การยิงโฆษณาต่างๆเนี่ยมันไม่แม่นยำเหมือนเคยนะครับเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะไป tracking ตัวข้อมูลของผู้ใช้ได้เพราะว่า Apple เองเนี่ยได้เปิดตัวคุณสมบัติที่เรียกว่า App Tracking Transparency นะครับช่วยให้ผู้บริโภคเนี่ยตัดสินใจได้ว่าแอปเนี่ยจะติดตามพวกเขาในแอปพลิเคชันและเว็บไซต์อื่นๆได้หรือไม่นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมันเป็นวิธีการสำคัญมากๆสำหรับนักการตลาดในการรวบรวมข้อมูลแล้วก็แสดงโฆษณาที่มีความเกี่ยวข้องนะครับเพราะว่าโดยทั่วไปเนี่ยยิ่งโฆษณาดีเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งสร้างรายได้มากยิ่งขึ้นเท่านั้นนะครับตัวเลขผลประกอบการของ Facebook เนี่ยมันบ่งบอกออกมาชัดเจนมากๆนะครับว่าตัวฟีเจอร์นี้ที่ Apple เปิดตัวออกมาเนี่ยมันทำให้รายได้ของพวกเขาเนี่ยมีปัญหาอย่างชัดเจน มันไม่ใช่เพียงแค่สร้างผลกระทบต่อเครือข่ายโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook หรือว่า Snapchat เพียงเท่านั้นนะครับที่พวกเขาสูญเสียเงินหลายพันล้านดอลลาร์อันมาจากการเปลี่ยนแปลงของ Apple แต่ว่าใน Ecosystem ทั้งหมดของ Apple จริงๆเนี่ยมันมีนักพัฒนารายย่อยอีกมากมายนะครับที่ใช้ฟีเจอร์เหล่านี้นะครับในการ tracking เพื่อดูพฤติกรรมของผู้ใช้งานในแอปซึ่งแน่นอนว่า Data เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับในการสร้างรายได้ให้กับพวกเขาซึ่งฟีเจอร์ดังกล่าวนี้เนี่ยก็ทำให้ธุรกิจของพวกเขาแย่ลงไปด้วยนะครับและมันก็ส่งผลกลับมาที่ตัว Ecosystem หลักของ Apple ด้วยเช่นเดียวกัน และมันทำให้ฟังดูย้อนแย้งมากๆนะครับ เพราะว่าเมื่อเวลาผ่านมาถึงวันนี้เนี่ย Apple จะขยายธุรกิจโฆษณาของตนเองเนี่ยอย่างมีนัยสำคัญมากๆ ซึ่งความพยายามในการเริ่มธุรกิจโฆษณาของ Apple เนี่ยมันมีมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ โฆษณาของ Apple ในปัจจุบันเนี่ยประกอบด้วยโฆษณาแบบรูปภาพภายในแอปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปอย่าง News Stocks รวมถึงใน App Store เองนะครับ ที่มีอยู่ทั้งใน iPhone iPad หรือ Mac App Store นะครับ ซึ่งมีโฆษณาบนการค้นหาที่คล้ายกับ Google และเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ Apple ได้ลงโฆษณาใน Apple ที วี Plus สำหรับ Friday Night Baseball กับ Major League Baseball ของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ในแอปอย่าง News หรือ Stocks โฆษณาเป็นรูปแบบ Display นะครับที่ไม่แตกต่างจากเว็บไซต์ส่วนใหญ่นะครับที่มีโฆษณาอยู่อย่าง AdSense ที่เว็บแพลตฟอร์มหลายๆแห่งเนี่ยก็จะมีโฆษณาในส่วนนี้นะครับ ส่วนใน App Store เองเนี่ยโฆษณาสำหรับแอปนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันมีประโยชน์สำหรับผู้ใช้ เพราะว่าผู้ใช้สามารถค้นหาแอปที่ตรงใจกับพวกเขามากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ความจริงเนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่พอใจนะครับที่ Apple ลงโฆษณาในแอปอย่าง News หรือ Stock นะครับ เพราะว่า iPhone เนี่ยควรจะเป็นอุปกรณ์ระดับพรีเมียมที่หลายๆคนเนี่ยต้องจ่ายเงินมากกว่า หนึ่งพัน ดอลลาร์ขึ้นไปเพื่อซื้อนะครับ รวมถึงการที่ต้องจ่ายค่า Subscription ในราคา สิบ ดอลลาร์ต่อเดือนเนี่ย แต่ยังมีโฆษณาต้องมารบกวนใจกลุ่มผู้ใช้งานอีกนะครับ แม้การโฆษณาในหน้าเว็บไซต์หรือว่าในแอปเนี่ยมันจะเป็นเรื่องปกติในยุคปัจจุบันนะครับ แต่ถ้าเราย้อนกลับไปในยุคของ Steve Jobs ที่ตอนนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าได้ประกาศอย่างชัดเจนนะครับว่าบริการของพวกเขาอย่าง iCloud เนี่ยจะไม่มีโฆษณาโดยที่ Jobs เองเนี่ยได้ประกาศในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ และการโฆษณาต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่ามันย้อนแย้งกับแนวทางของ Apple ในการคงความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้นะครับ เพราะว่าการโฆษณาเนี่ยมันต้องใช้ในเรื่องของข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้อยู่แล้วนะครับ ในการที่จะแสดงผลโฆษณาได้ตามความสนใจตามความต้องการจริงๆของผู้ใช้ เพราะว่ามันจะเป็นโฆษณาที่มีความแม่นยำมากที่สุดนะครับ ซึ่งเครือข่ายเว็บไซต์ต่างๆ หรือว่าใน AdSense เองเนี่ยก็จะใช้รูปแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันดึงข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้ไป แล้วก็ดูว่าผู้ใช้เนี่ยสนใจข้อมูลด้านใดเป็นพิเศษก็แสดงโฆษณาในส่วนนั้นออกมานะครับ ซึ่ง Apple ก็ใช้รูปแบบเดียวกันนี้นะครับในการโฆษณาของพวกเขา แม้อย่างน้อยเนี่ย Apple จะเปิดทางเลือกนะครับให้ปิดใช้งานคุณลักษณะการปรับเปลี่ยนโฆษณาในแบบของผู้ใช้นะครับ ซึ่งมันสามารถที่จะปิดได้นะครับดีกว่าแพลตฟอร์มอื่นๆที่เราไม่มีตัวเลือกในการเลือกเลยนะครับ แต่ว่าทางข้อมูลที่ออกมาก็มีความน่าสนใจนะครับที่ ราวๆ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใช้ iOS สิบห้า เนี่ยทำการปิดฟีเจอร์นี้ออกไป โดยรวมแล้วเนี่ยระบบก็ยังใช้ประโยชน์จากข้อมูลนะครับ เช่นตัวตนของผู้ให้บริการประเภทอุปกรณ์ แล้วก็สิ่งที่ผู้ใช้กำลังอ่านอยู่ แน่นอนนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันมาจากการที่ธุรกิจหลักๆที่เป็น device ต่างๆเนี่ยมันเริ่มถึงทางตันนะครับ แล้วก็ Apple ก็ไม่ได้สร้างนวัตกรรมใหม่ๆออกมาเลยในระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับ ไม่เป็นอุปกรณ์ที่ผู้ใช้ต้องว้าวเหมือนยุคของ Steve Jobs นะครับที่มีผลิตภัณฑ์ใหม่ให้เราได้เลือกใช้แทบจะตลอดเวลานะครับ รวมถึงข่าวที่อย่างที่ผมเคยเล่าในพอดแคสต์ไปนะครับ ทาง โจนี่ไอเองเนี่ยก็ได้ออกจาก Apple ไปแล้วนะครับ หลังจากที่บริษัทเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนแนวทางการดำเนินงานนะครับ โดยทิมคุกเองเนี่ยจะเน้นไปที่ธุรกิจบริการมากยิ่งขึ้นไปขูดรีดรายได้จากธุรกิจนี้ให้มากยิ่งขึ้น ซึ่งแน่นอนว่าโฆษณาก็เป็นส่วนหนึ่งในนั้นนะครับ ซึ่งสุดท้ายเองเนี่ยผมก็มองว่า Apple เนี่ยจะขยายโฆษณาไปยังหลายๆอย่างในแพลตฟอร์มของพวกเขานะครับ ใน Ecosystem ของพวกเขาไม่ว่าจะเป็น Maps เองหรือว่า Apple Books หรือ Apple Podcast นะครับ แล้วก็รวมถึง ที วี Plus นะครับที่สามารถโฆษณาได้มากขึ้นนะครับ เช่นเดียวกับตอนนี้เนี่ยอย่างแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งอย่าง Netflix เองหรือว่า Disney Plus ก็พยายามที่จะเริ่มมีระบบโฆษณาในแพลตฟอร์มของพวกเขานะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเทรนด์มันชัดเจนนะครับว่าแม้เราจะจ่ายตังค์จำนวนมหาศาลอยู่แล้วนะครับในการซื้ออุปกรณ์หรือว่าจ่ายค่า subscription นะครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยโฆษณาก็จะตามมาหลอกหลอนเราอยู่ดี และ Apple บริษัทที่ปกป้องความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้ โดยเฉพาะเรื่องของข้อมูลส่วนตัวเนี่ย แต่ตอนนี้เนี่ยพวกเขาต้องเริ่มนำข้อมูลส่วนตัวของพวกเราเนี่ยไปสร้างรายได้ใหม่ๆให้กับพวกเขานะครับ แล้วก็มันมี Ecosystem ที่ใหญ่มากๆนะครับของ Apple ที่สามารถที่จะไปแสดงโฆษณาต่างๆได้มากมายนะครับ แล้วก็ในที่สุดเนี่ยมันก็จะสร้างรายได้ให้กับ Apple ได้อย่างมหาศาลในอนาคตได้อย่างแน่นอนนะครับ และจะเห็นได้ว่าในช่วงระยะเวลาหลังๆเนี่ย Apple ลดการซื้อกิจการลงไปมากนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการซื้อบริการต่างๆเข้ามาควบรวมใน ecosystem ของพวกเขานะครับ เช่นแอปอย่าง Weather เองที่อัปเดตใน iOS สิบหก Apple Music Apple News นะครับ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด Apple ใช้เงินเพียงแค่ สามสิบสาม ล้านดอลลาร์นะครับในการซื้อกิจการ ซึ่งมันเป็นจำนวนเงินที่น้อยมากๆนะครับ เมื่อเทียบกับการใช้จ่ายของคู่แข่งอย่าง Microsoft Meta หรือว่า Amazon เราจึงแทบจะไม่เห็นบริการหรือว่าการพัฒนาของอุปกรณ์ของ Apple ที่แบบเราต้องร้องว้าวเหมือนในยุค Steve Jobs นะครับในช่วงหลังๆเนี่ยมันเริ่มที่จะมีการพัฒนานวัตกรรมน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เน้นการสร้างรายได้แล้วก็นำ Ecosystem ทั้งหมดเนี่ยมาหารายได้เพิ่มเติมนะครับอย่างที่เกิดขึ้นกับธุรกิจโฆษณาพอดูเหมือนว่าสุดท้ายแล้วมันเริ่มที่จะถึงทางตันนะครับในการที่จะสร้างอุปกรณ์ใหม่ๆออกมาอุปกรณ์อย่าง Apple Watch เองเนี่ยก็ขายได้ดีนะครับแต่ดูเหมือนว่าจะเป็นอุปกรณ์สุดท้ายแล้วนะครับที่เป็น อุปกรณ์ใหม่ๆจริงๆที่ Apple เนี่ยสร้างนวัตกรรมออกมา เราก็ต้องมาดูกันต่อนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยธุรกิจใหม่จะเป็น the next big thing ของ Apple ได้หรือไม่นะครับ ธุรกิจโฆษณาที่มีมูลค่ามหาศาลอย่างที่เครือข่ายโซเชียลมีเดียเองสร้างรายได้ให้กับพวกเขาอย่างมหาศาลเนี่ยมันจะสร้างรายได้กับ Apple ได้มากมายขนาดไหนนะครับ เราก็ต้องมาพิสูจน์กันนั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของ Apple กับธุรกิจการโฆษณาใน อี พี นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆ พอดแคสต์ดีๆ ให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับ สำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผม สวัสดีครับ